สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมกระบะ 4 ประตูเทอร์โบนะครับกับ Vigo ปี 2010 มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ 4 ประตูเทอร์โบนะครับ เกียร์ธรรมดาขึ้นลงสะดวกสบาย ใครกำลังหากระบะใช้งานนะครับ ได้ Vigo เทอร์โบนะครับ เครื่อง 2005 มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ปี 2010 เจ้าของดูแลดีสุดๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักเลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สีขาวด้วยครับ นานๆจะได้เจอสวยๆเลยนะครับ ประวัติชัดๆนะครับ สมบูรณ์ทุกระบบนะครับ มาชมดูได้ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 289,000 บาท บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ 6,300 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกล รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรี ยางดอกเต็มนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้เลยครับ นี่เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ และก็ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์นี่ยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับกับคันนี้นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ในเล่มจะมี 2 ชื่อนะครับ พ่อโอนให้ลูกนะครับ ใช้ในบ้านเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและเข้าใจนะครับ ราคาสภาพและคันนี้นะครับ ภายในดูแลดีมากๆนะเจ้าของคุณลุงนี่ดูแลดีสุดๆเลยครับ นี่เลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหากระบะ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาดีเซลเทอร์โบ 4 ประตูนะครับ รถสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยระดับนี้ถูกใจใครบ้างหรือไม่นะครับ รีบพิจารณาจับจองก็ได้เลยครับ รถสวยแบบนี้ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยครับ ไมล์แท้ 260,000 กิโลเมตรนะครับ กับเกียร์ธรรมดาดีเซลเทอร์โบ รถสวยรถดีคัดและเช็คที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้นำไปใช้งานนะครับ ราคาสดหรือผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับใครยังไม่ชอบและไม่พร้อมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ มีรถมาให้เลือกอยู่ตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะครับก็ถ้าถึงเวลาก็จะได้จัดกันได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไปใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกก็ลองติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เราคัดรถสวยเปิดราคาไม่แรงไม่แพงนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ราคาสภาพคันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ดูจะมีของแถมมาให้นะครับ เป็นเครื่องเสียงเบาๆนะครับ ตึบๆ พอได้ฟังกันสบายหูมันๆครับ ตัวนี้มาชมดูได้นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลเทอร์โบนะครับ